สวัสดีค่ะสำหรับ layover วันนี้ที่ซิดนีย์เราจะไปที่ชายหาดบอนไดกันค่ะ วันนี้นะคะออนนั่งรถบัสค่ะจากโรงแรมนะคะ ขึ้นต้นทางมาจาก Harbour Darling ค่ะ Here I am on Bondi Beach. Dude, not gonna lie, so crowded today. Okay, take two. Put my shades on and my hats on, and now I'm ready. Oh my god, the wind just blew my hats off. Okay, here I am in Bondi finally. I'm here. Oh my gosh, it's on weekend, super crowded, and yeah, here I am. It took an hour from the town hall harbor where I came from, and I'm gonna show you guys around. Just follow me. มาแล้วนะคะออนก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะของทางหาดบอนไดนะคะ เดินเลียบชายหาดมาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารมากมายเลย บรรยากาศชายหาดที่นี่นะคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนลมแรงนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยใสค่ะแต่ว่าติดตรงที่คลื่นแรงไปนิดนึงนะคะเราก็จะเห็นคนที่เขามาเซิร์ฟกันค่ะที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับนักเซิร์ฟนะคะหรือใครที่ชอบโต้คลื่นแรงๆแบบนี้ค่ะ
It's kind of cool if you know how to surf. Oh my god. Woo. Finally get my Oh, the water pretty cold. As you can see, it's on the Saturday at Bondi Beach, and lots of people. It's on the weekend. It's pretty cool. It's pretty nice here. Oh my gosh. I wish I could surf.
I am. It's like one of my favorite part of this Sydney trip. And if you might wonder who am I with, so all the crews are taking rest. So as you can see, the selfie stick in my <laughs> glasses, right? That's a reflection that I'm alone. So some of them like to rest, some of them been here many times. So it's like I just spend my time after the flight, just chill, relax after like 8.5 hours fly all the way here, and we got 24 hours late, but still I get some vitamin D.
Here's a Bondi Beach.
จริงๆหาดเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้เนี่ย ออนสามารถนั่งยาวได้เลยทั้งวันค่ะ โดยที่แบบไม่กลัวดำไม่กลัวแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ทากันแดด เพราะมันดีมาก นั่งกินลมชมวิวดูบรรยากาศไปนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ชายฝั่งค่ะ คอยดูความเรียบร้อยความปลอดภัยนะคะ คอยประกาศเตือนค่ะ ถ้าหากว่าใครออกไปเกินเขตหรือว่าเกินเส้นที่เขากำหนดไว้นะคะ ก็จะค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงค่ะ เราจะเห็นการ์ดนะคะ Safe Life Guard นะคะ ยืนอยู่ตามจุดต่างๆของริมชายหาดค่ะ นอกจากนี้นะคะบริเวณริมหาดค่ะ ก็จะมีกิจกรรมมีวอลเลย์บอลนะคะให้เล่นด้วยค่ะ ใครที่มีทีมมีคู่นะคะ หรือไม่มีคู่ก็มาจับคู่ที่นี่ได้เลยค่ะ เขาเล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็นี่รถไอติมค่ะ ติดกันนะคะก็จะมีลานสเก็ตให้ด้วยนะคะ อันนี้ feel แบบเหมือน LA เลยนะคะที่เวนิสบีชนะคะ เห็นแล้วก็คิดถึง LA เลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเท่าไหร่นะคะ วันนี้วันเสาร์นะ ก็ มีให้ทั้งสกูตเตอร์หรือสเก็ตไถแบบนี้ก็มาเล่นได้ค่ะ
Yeah, nice weather, and I'm heading to the swimming pool now, which is the highlight of this trip. Yeah, it's pretty cool. It's like 26 or 27 degrees over here. Cool breeze. If you have a map, you get a map, you can just spread it and lay down to the sunbath anywhere here. Super cool. And that's where we are going.
We probably could. We never. Oh yeah, like the whole
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนกันแล้วนะคะ เราไปดูมุมกันว่าข้างล่าง นี่ มุมพาโนรามา ตรงนู้นก็จะเป็น Iceberg Pool นะคะ
เย้ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะ สระว่ายน้ำที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ Iceberg Swimming Pool ค่ะ มาถึงนะคะที่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1929 ค่ะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำในช่วงฤดูหนาวนะคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากมายค่ะ ทั้งช่างภาพนะคะ นักท่องเที่ยวต่างมาเที่ยวกันที่นี่ค่ะ รับรองว่าใครมาเนี่ยได้ภาพสวยกลับไปทุกคนแน่นอน ที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น swimming club นะคะ เขาก็จะมีค่าบริการค่ะในการเข้าใช้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้นะ ทุกคนก็สามารถเข้าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านบนเขายังมีร้านอาหารค่ะ เป็นกึ่งสไตล์ bistro นะคะ ให้นั่งชมวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสโมสรนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับประทานได้ค่ะ
วิวจากด้านบนนะคะ สวยมาก อากาศดี เมื่อสักครู่ไปทานอาหารทะเลมานะคะ กะว่าจะได้วิวสวยๆ อาหารสดๆ เปล่า ไปผิดร้านค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งนะ เดินขึ้นเขามา กินคาลามารีไป 25 ออสดอลลาร์นะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดินไปอีก 600 เมตรไปอีกร้านหนึ่งที่เขาว่าดังกันที่นี่นะคะ ไปดูว่าร้านนี้จะใช่ไหม เดินต่อไปนะคะ อ๋อ บัสมีจ้ะ บัสมีนะคะ
โอเค เดินมาถึงแล้วค่ะ Bondi Road Seafood นะคะ โอ้โห น่าทานมาก ดูในตู้สิคะ มีแต่ของน่าทานไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ ปลาแซลมอน มีทุกชนิดเลย
โอเค ก็เป็นร้าน
อันนี้ก็สั่งกุ้งกับหอยนางรมมานะคะ ทานได้ไม่เยอะเพราะว่าเมื่อสักครู่ทานคาลามารีมาแล้วนะคะ ก็เลยแบบ ได้แค่นี้ จะบอกว่าสดมากๆค่ะ แล้วสิ่งที่ขาดหนึ่งอย่างคือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาก โอเค ทานเสร็จแล้ว ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วค่ะ ออนก็นั่งรถเหมือนเดิมค่ะ รถบัสสาย 333 นะคะ เดินจากร้านมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่ไกลเลยค่ะ มี สถานี เอ้ย มี bus stop อยู่นะคะ แล้วเราก็มาลงที่ Bondi Junction ค่ะ เราก็ต่อไปในเมืองได้เลยค่ะ ต่อไปแวะมาตรงนี้สักครู่ค่ะ น่าจะเป็นโบสถ์ตรงเซนต์แมรี่นะคะ ตรงนี้ ก็วันนี้มีงานตลาดพอดีเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นเทศกาลอาหารเจนะคะ เขาก็จะขายแบบอาหารผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมังสวิรัติค่ะ ก็คือนานาชาติมากนะ ทั้งไทย ทั้งจีน อิตาเลียน ฝรั่งนะคะ เป็น vegetarian หมดเลย ถัดมาจากโบสถ์นะคะ ติดกันเลยค่ะ ก็จะเป็น Hyde Park นะคะสวนสาธารณะที่ใหญ่มากๆ มาสูดโอโซนนั่งเล่นที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปในเมืองได้ง่ายๆเลยค่ะ แลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่นะคะที่ไม่มาไม่ได้เลยค่ะตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ 1 วันที่ซิดนีย์ค่ะกับ 24 ชั่วโมงนะคะ ถือว่าไปได้หลายที่มากๆเหมือนกันนะ แล้วก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีค่ะ เขาก็จะมีจุดพลุตรง Darling Harbour นะคะ อันนี้คือวิวจากโรงแรมเลยค่ะ สามารถดูได้จากข้างนอกหรือว่าจากในห้องโรงแรมได้เลยนะคะ ถือว่าใครที่พักแถวเนี้ยคือโชคดีมากๆได้เห็นพลุใกล้ๆค่ะทุกวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้เขาก็ยังจะจุดอยู่ค่ะ ใครมาก็อย่าลืมแวะมาดูพลุที่นี่นะคะ ก็ขอลากันไปด้วยพลุจากค่ำคืนนี้เลยแล้วกันนะคะบ๊ายบายจากซิดนีย์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ layover ที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Good night.